จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงเอาไว้ให้เพียงพอเมื่อหมดลมหายใจ ยังเหลือเสบียงไว้ต่อให้ลูกหลาน สวัสดีครับ ผมศรรักลิเกนักพยากรณ์นะครับ วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตาท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ วันที่ 8 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาดวงชะตาท่านวันศุกร์ จะเป็นอย่างไรนะครับ ใบแรกได้ Temperance ใบที่ 2 10 เหรียญนะฮะใบที่3นะครับ อัศวินไม้เท้านะฮะใบที่4นะครับ3ถ้วย ใบที่5นะฮะใบที่5 5ถ้วยนะฮะ ก็บ่งบอกว่านะครับดวงชะตาท่านในสัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น 70%การเงินโอเคมากเลยนะฮะ10 เหรียญเนี่ยสัปดาห์นี้เงินเยอะมากนะครับ แต่เงินอาจจะต้องไปใช้จ่ายกับยวดยานพาหนะนะครับ การเดินทางไปทำงาน หรืออาจจะต้องสับเปลี่ยนยางรถเนี่ยนะครับใบที่4นะครับ3ถ้วยก็ เป็น ในสัปดาห์นี้มีแต่ความสุขนะฮะสัปดาห์นี้มีแต่ความสุขนะฮะแต่แค่ท่านนะจิตใจท่านยังห่วงอยู่ ยังห่วงคนรักเก่านะครับ ยังห่วงคน3คนคนที่ท่านรักทุกรูปแบบนะท่านยังห่วงอยู่นะครับดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะนะครับ แต่ก็ระมัดระวังในการดื่มสักนิดหนึ่งนะฮะการเฉลิมฉลองนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือความสำเร็จแน่นอนนะครับ และโชคลาภนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ได้ Wheel of Fortune เนี่ยอะไรก็ได้ที่มี1มี0นะครับ อะไรก็ได้ที่มี1มี0ในสัปดาห์นี้ดวงจะโดดเด่นอย่างนั้น นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ